รอบที่สองนะคะในการวิ่ง วิ่งเพื่อสุขภาพหรือเปล่า <laughs> พร้อมยัง
รอบนี้ Backlift Fabric ครับ
Backlift Face Brick นะครับ พี่ไอซ์กับพี่เก่งนะครับ พี่เก่งถอดเสื้อแล้วรอบสอง ค่ะ เอาแล้วนะคะ พร้อมแล้วนะคะ รอบที่สอง Backlift Face Brick ระหว่างไอซ์กับพี่เก่ง มาแล้ว มาแล้วครับ ใครก่อนคนแรก ไอซ์หรือพี่เก่ง ไอซ์หรือพี่เก่ง ไอ้ปุ้ยเอ้ยหาเสียว พี่ชัยอยู่กลางแล้ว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  เร็วดิ ไอซ์มาให้ถึง ไอซ์เร็วๆมาให้ถึง
Backlift นะ backlift